สวัสดีครับ มาพบกับผม B-Boy Channel นะครับ อันนี้ไม่มีไมค์นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงก็จะ แตกๆนิดนึงนะครับ คือ จริงๆแล้วผมจะมาพูดถึงช่อง Gamer Movie ครับผม คือ ตอนนี้คือช่องของ Gamer Movie นะครับ เกิดปัญหาทั้งช่องเลยนะครับผมนะ ผมจะหาวิธีเอามันกลับมาให้ได้แหละนะครับ ก็ จะไม่ได้ลงคลิปไปน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆนะครับผมช่อง Gamer Movie นะครับผมนะ แต่ก็ จะพยายามเอาคืนมาให้ได้นะ ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยโดนเหมือนกัน แต่ ถามว่าตอนนี้เครียดไหมผมก็ไม่ได้เครียดนะ ผมก็ เดี๋ยวเราก็มันน่าจะทำได้แหละเดี๋ยวผมหาวิธีแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ย คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันหายไปได้ยังไง ผมยังงงอยู่เลยว่ามันหายไปได้ยังไง หรือว่าอีเมลอะไรผมก็พยายามเช็คอีเมลหรือว่าเช็คอะไรตลอดมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะสิ่งที่ทำได้ก็ เดี๋ยวผมจะลองเข้ารหัส อีเมลดูถ้า เข้าได้ไม่ได้อะไรเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ คือ เข้าใหม่แล้วก็น่าจะต้องเปลี่ยนรหัสเลยนะครับผมนะผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมก็ไม่เคยโดนเหมือนกันแต่ว่าพอเข้าไปเช็คคลิปเช็คอะไรมันก็อยู่เหมือนเดิมนะ ช่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะ บินหรืออะไรนะ ผมก็เห็นว่าคลิปอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ ทุกอย่างที่โพสต์อยู่เหมือนเดิมครับผม แต่แค่ตอนนี้ช่องหายไปจากมือถือเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะลองไปดูมือถือเครื่องนู้น แต่ว่ามือถือเครื่องนู้นเนี่ยชาร์จไว้อยู่นะครับ โอเคก็แค่นี้แหละครับผมนะ ก็หมดแล้วนะครับคลิปนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เพราะว่า มาบอกเฉยๆนะครับ ว่าช่อง Gamer Movie อ่ะจะไม่ได้รีวิวหนังไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะ แต่ว่าช่องนี้เนี่ยก็ยัง ลงคลิปตามปกตินะครับผมนะ ก็แก้ไขได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้หรือ คือหมายถึงว่าจะแก้ไขได้ตอนไหนเนี่ย อันนี้มันก็อีกเรื่องนึงนะ ผมไม่สามารถรับปากได้ว่าจะแก้ไขได้ 100% นะครับ ก็ ไปก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันต่อไปเดี๋ยวจะมีคลิปนะครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละมั้งน่าจะพรุ่งนี้นะครับ ถ้าวันนี้ตัดทันนะ ก็ ลงทันนะครับผมนะโอเคไปละบ๊ายบาย